ก็ต้องกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees Channel นั่นเองครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ตามปกคลิปเลยนะครับพี่จะมาสอนวิธีการหาโทเค็นวันตรุษจีนนั่นเองนะครับเพื่อจะไปแลก skin ปืนฟามัสฟรีๆถาวรนะครับหลายคนยังไม่รู้วิธีนะครับการรับ skin ปืนฟามัสถาวรเนี่ยรับยังไงหาโทเค็นมาแลกยังไงวันนี้เดี๋ยวพี่จะมาสอนแบบละเอียดกันเลยแล้วก็ได้จริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใครที่อยากรู้แล้วอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะไม่เข้าใจวิธีการหาวิธีการแลกกันเอง นะครับแล้วก็พี่ขอไว้ฝากไว้อีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับกิจกรรมแจกรหัส Free Fire นะครับรหัสสุด rare เลยนะครับที่พี่เล่นอยู่เนี่ยเห็นปะเป็นรหัสนี้เลยนะครับนี่ นะพี่จะแจกใน TikTok นะครับผมฉลองผู้ติดตามครบ สี่แสน ผู้ติดตามนั่นเองตอนนี้น่าจะ ห้าแสน ผู้ติดตามแล้วนะครับน่าจะแซง YouTube แล้วนะครับผมนะเออนะครับผมนะใครอยากได้เนี่ยนะครับเข้าไปดูใน TikTok ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะบอกกติกานะครับในส่วนนี้นะครับเดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ช่อง TikTok ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมมาก่อนอื่นเลยเดี๋ยวพี่พาไปดูในส่วนกิจกรรมนะครับท่าทางนะครับท่าทางที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับเป็นท่าทางหัวใจที่แตกสลายนั่นเองนะครับบางคนเนี่ยก็บอกว่าออกโคตรง่ายเลยบางคนก็ออกบอกว่าออกโคตรยากนะครับสำหรับท่าทางตัวนี้นะครับท่าทางตัวนี้เนี่ย ใช้โทเค็นแลกไม่ได้นะครับก็คือจะ drop ในกล่องเลยนะครับย้ำว่าไม่มีโทเค็นให้แลกนะครับสำหรับท่าทางตัวนี้เห็นปะ นะครับเราต้องสุ่มให้ออกเลยนะครับสำหรับท่าทางตัวนี้นะครับนี่เท่ปะ ท่าทางหัวใจสลายนั่นเองนะครับผมก็คือ rate drop อยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะมีชุดแต่งงานผู้ชายนะครับชุดแต่งงานผู้หญิงนะครับนี่เห็นไหมแล้วก็จะมีชุดนี้ด้วยในชุดเดสปาร์ตี้หญิงนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีชุดเดสปาร์ตี้ชายนั่นเองนะครับแล้วก็กระเป๋าร่มชูชีพ airboard นะครับแล้วก็จะมีเหรียญโทเค็นตรงนี้นั่นเองนะครับเพื่อจะมาแลกในส่วนชุดนั่นเองนะครับใครอยากได้ชุดนั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับเวลาเราซื้อกล่องเนี่ยมันก็จะ drop ท่าทางออกมาด้วยนั่นเองนะครับใครหมดกี่เพชรเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับก็ประมาณนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคู่หูนะครับก็จะอัปเดตเข้ามาเร็วๆนี้นะครับสำหรับคู่หูแฟสนั่นเองนะครับนี่เป็นน้องเต่าตัวนี้เลยนะครับสีเขียวโคตรเท่นะครับผมนี่เป็นไง <laughs> โคตรเอานะครับส่วน skill ติดตัวคืออะไรเอ่ยนะครับก็คือนะครับ skill ติดตัวคือลดความเสียหายที่ได้รับจากด้านหลังนะครับจากมีดและกระสุนนั่นเองนะครับผมเลเวลหนึ่งเนี่ย ลดความเสียหายไป สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด หนึ่งร้อย หน่วยนะครับ cooldown หนึ่งร้อยห้าสิบ วินั่นเองนะครับทีนี้เลเวลสองนะครับลดความเสียหายที่ได้รับจากด้านหลังนะครับผมก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วยนะครับ cooldown หนึ่งร้อยยี่สิบ วิหรือ สอง นาทีนั่นเองนะครับในส่วนนี้นะครับแล้วก็เลเวลสามเลเวลสุดท้ายนะครับก็คือลดความเสียหายจากด้านหลังนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยนะครับ cooldown เก้าสิบ วินั่นเองนะครับโอ้โหถือว่าได้เลยทีเดียวนะครับประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคู่หูตัวใหม่ชื่อว่าแฟตนั่นเองนะครับนี่เป็นน้องเต่าที่เท่เลยเป็นไงเออเอาเรื่องนะครับให้พี่เดานะน่าจะมาแบบไม่แจกฟรีก็เป็นกิจกรรม top up ประมาณนี้นะครับมีสองอย่างแค่นั้นแหละนะครับสำหรับคู่หูตัวนี้นะครับผมก็ก่อนหน้านี้ก็คืออัปเดตในส่วน Free Fire Advance นั่นเองตอนนี้เข้าเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยนะครับส่วนตอนนี้ rank สี่ วี สี่ นะครับของฟรีมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็น skin ปืนตัวนี้นี่เลยนะครับถ้าเราถึง rank นะครับ Gold สามปะนะครับอ่า rank Gold สาม Gold สามนี่ไงถ้าถึง rank Gold สามก็คือเราจะได้ในส่วน skin ปืนถาวรไปเลยฟรีๆนั่นเองนะเป็น skin ปืน เอส เค เอส นั่นเองนะครับค่า stat ก็ถือว่าไม่เท่าไหร่นะเพราะว่าเป็น skin ปืนฟรีนั่นเองนะครับระยะลบหนึ่งเจาะเกราะบวกหนึ่งนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับส่วนเสื้อนะครับเสื้อ rank จะอยู่ rank แดงนั่นเองนะครับเป็นตัวนี้เลยนะครับนี่เท่ๆเลยนะครับนี่เป็นไงเออ rank แดง สี่ วี สี่ นะครับส่วนตา rank ก็เปลี่ยนใหม่นะครับเป็นห้าเหลี่ยมนะครับเป็นไหมสวยไหมอืม ห้าเหลี่ยมถึง rank Master นะครับส่วน rank Grand เนี่ยนะครับ Grand Master ก็จะเป็นแบบหกเหลี่ยมเจ็ดเหลี่ยมไปว่ากันไปนะครับประมาณนี้บอกเลยว่าสวยจัดๆนะครับเนี่ยเห็นไหมเอออย่างสวยนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมของฟรีสำหรับ rank นั่นเองนะครับทีนี้มาเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับกิจกรรมสายฟรีก็จะเป็นกิจกรรมเทศกาลนะครับวันตรุษจีนนั่นเองนะครับผมจะเริ่มในวันที่ ยี่สิบสี่ ที่จะถึงนี้นะครับผมเล่นครบจบไอเทมนะครับก็คือเล่นครบจบไอเทมหมายความว่าน่าจะ drop นะครับน่าจะ drop โทเค็นออกมาจาก การจบเกมนั่นเองนะครับน่าจะ drop จากการจบเกมในวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับส่วนอีกวิธีหนึ่งนะครับก็จะเป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับ login มาได้รับหนึ่งโทเค็นนะครับเล่นครึ่งชั่วโมงอีกสองโทเค็นนะครับแล้วก็เล่นอีกหนึ่งชั่วโมงรับอีกสองโทเค็นรวมกันวันละห้าโทเค็นนั่นเองนะครับอันนี้คือพี่ไม่แน่ใจนะครับว่ามันใช่อันเดียวกันหรือเปล่านะครับหรือว่าอีกอันนึงเนี่ยเล่นครบนะครับเล่นครบหมายความว่าแบบว่าเล่นครบน่าจะอันนี้แหละน่าจะอันเดียวกันหรือเปล่านะครับเออนะครับเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับเอาง่ายๆเล่นครบหนึ่งชั่วโมงเราได้ไปเลย login เข้ามาเราได้ไปเลยห้าโทเค็นนะครับแต่ว่า ไม่รู้ว่า gm จะ drop เพิ่มอีกหรือเปล่าพี่ยังไม่แน่ใจนะครับต้องรออัปเดตอีกทีหนึ่งวันที่ยี่สิบสี่นะครับแต่ตอนนี้ก็คือเก็บไว้ง่ายเลยนะครับเนี่ยก็คือวันที่ยี่สิบสี่นะครับเริ่มสี่โมงเช้าเนี่ยนะครับรับไปเลยห้าโทเค็นถ้าเล่นครบหนึ่งชั่วโมง login เข้ามาประมาณนี้เลยนะครับสำหรับโทเค็นตรงนี้นะครับเห็นไหมเขาบอกชัดเจนอยู่แล้วยี่สิบสี่มกราคมถึงหกกุมภาพันธ์นั่นเองนะครับประมาณนี้ส่วนวันที่หนึ่งกุมภา นะครับวันที่หนึ่งกุมภาเนี่ยพี่พี่ขอบอกเกริ่นไว้อีกอย่างหนึ่ง วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์จะมีกิจกรรม Free Fire Collab กับโอวัลตินด้วยนะครับเดี๋ยวพี่มาอัปเดตให้ทีหนึ่งตอนนี้ได้ข้อมูลมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่ยังไม่อัปเดตเดี๋ยวรอใกล้ถึงวันละกันเนาะพี่จะมาอัปเดตให้ทีหนึ่งเนาะครับผมเนาะในส่วนวันที่หนึ่งในส่วนกิจกรรมวันตรุษจีนเนี่ยก็คือจะมีกิจกรรมขุนทรัพย์อาม่าพารวยสองนะครับก็คือจะ มีกิจกรรมให้แลกชุดฟรีๆถาวรยกเซิร์ฟครับเป็นชุดอาหมวยนั่นเองนะครับเป็นชุดสีขาวแบบนี้เลยเห็นปะนะครับน่าจะนำโทเค็นสีแดงตัวนี้เนี่ยมาแลกนะครับให้พี่เดานะนะครับในส่วนนี้นะครับกิจกรรมนี้เริ่มวันที่หนึ่งนะครับส่วนวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมนะครับเราจะแลกในส่วน skin ปืนถาวรแล้วก็ชุดนั่นเองนะครับอยู่ในส่วนตรงนี้นะครับตามที่พี่รีวิวไปเมื่อเช้าเลยนะก็คือลงเล่นหกสิบนาทีเลือกไปเลยหนึ่งอย่างจะเอาอะไรนะครับแล้วก็ลงเล่น สองชั่วโมงเลือกไปเลยหนึ่งอย่างจะเอาอะไรนะครับสมมติพี่เล่นไปหนึ่งชั่วโมงแล้วพี่เลือกเป็นเสื้อผู้ชายตรงนี้อ่ะพี่กดรับเรียบร้อย สองอันนี้ก็คือจะไม่สามารถแลกได้นะครับใครอยากได้สองอันนี้เลือกได้หนึ่งอย่างเราต้องเล่นอีกสองชั่วโมงอ่ะตรงนี้เห็นไหมเล่นครบ หนึ่งร้อยยี่สิบนาทีเลือกได้ไปเลยหนึ่งอย่างเราก็เลือกสองอย่างที่เหลือได้เลยนะครับหมายความว่า เราเล่นสองชั่วโมงเนี่ยนะครับอ่ะเราสามารถเลือกได้สองอย่างในสามอย่างเลยนะครับตามนี้เห็นไหมเออเข้าใจง่ายๆประมาณนี้นะครับส่วนการเก็บโทเค็นนะครับไม่แน่อาจจะ drop เพิ่มก็ได้นะครับไม่แน่อาจจะ drop เพิ่มเดี๋ยวพี่จะส่งดาวไปถาม gm อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับในส่วนโทเค็นแดงตัวนี้นะครับแต่ว่าหลักๆก็คือเก็บโทเค็นแบบนี้ login เล่นครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงรับวันละห้าโทเค็นไปเลยนะครับแต่ว่าเสาร์เสาร์อาทิตย์ไม่แน่นะครับวันที่ยี่สิบสี่เป็นวันอะไรเดี๋ยวพี่เปิดดูก่อนนะวันที่ยี่สิบสี่เป็นวันวันจันทร์นะครับยี่สิบสี่วันจันทร์นะครับผมเสาร์อาทิตย์ไม่แน่นะครับเสาร์อาทิตย์ไม่แน่อาจจะ drop โทเค็นก็ได้นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมสายฟรีนะครับไม่มีอะไรมากนะครับมาสอนหาโทเค็นกันง่ายๆเลยนะครับใครที่คิดว่ามีประโยชน์อย่าลืมแชร์ไปบอกเพื่อนกันด้วยครับเดี๋ยวไว้เจอกันใน stream เพจ brees Channel นะครับคลิปนี้ลาตัวไปก่อนนะครับผมกับคำว่าสวัสดีครับ